เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าภาพกลางอากาศสวยๆ ที่เห็นในภาพยนตร์หลายเรื่องนั้นถ่ายทำกันด้วยวิธีไหน เมื่อก่อนนะครับก็คงต้องใช้เครื่องบิน หรือไม่ก็ต้องเป็นเฮลิคอปเตอร์ แต่ในปัจจุบันนั้นจะใช้ยานบินไร้คนขับขนาดเล็ก ที่เรียกกันว่าโดรน โดยเจ้า Spreading Wings เอส พัน ตัวนี้นะครับอาศัยใบพัดทั้งหมด แปด ตัวในการลอยตัว แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กันสั่นสะเทือน และกลไกเคลื่อนไหวแบบพิเศษ ที่ทำให้ภาพที่เราได้นั้นดูราบรื่นสวยงาม ส่วนการควบคุมนั้นก็ทำได้ผ่าน ipad ที่จะแสดงข้อมูลต่างๆ ตลอดจนภาพที่ถ่ายกลางอากาศ ซึ่งจุดเด่นของเจ้า Spreading Wings นั้นก็คือ รองรับการติดกล้อง ดี เอส แอล อาร์ รุ่นใหญ่ ส่วนใครที่ต้องการรุ่นเล็กๆ ก็จะมีรุ่น Phantom ทู Vision ที่สามารถติดกล้อง GoPro ขนาดเล็กได้ ควบคุมสั่งงานได้ผ่าน Remote Control ฉายภาพมายัง iPhone ได้ทันที และยังแชร์ภาพหรือวิดีโอผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ครับ ที่ดูใกล้ตัวขึ้นมาอีกนิดนึงครับ น่าจะเป็น เอ อาร์ Drone สองจุดศูนย์ จากบริษัท Parrot ครับ ความสามารถนั้นไม่แพ้โดรนตัวอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการบันทึกวิดีโอที่ทำได้ในระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และยังบังคับได้ทั้งผ่านอุปกรณ์ที่เป็น Android และ iOS เรียกว่าสัมผัสหน้าจอเพื่อควบคุมได้เลย และนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับวงการถ่ายภาพครับ Tech on time.